วันนี้เดี๋ยวเราจะมา แกงเนื้อใส่หน่อไม้นะครับ นี่ครับนี่เป็นเนื้อ เนื้อวัวนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้ส้มนี้เป็นเราทำเองนะครับทำตั้งแต่ หลายเดือนแล้วแหละทำทิ้งไว้นะครับ จะมาแกงหน่อไม้ตอนนี้กำลังเตรียมหมูบอมกำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ นี่เป็นผัก ผักผักแพรว เห็นปะ
ผักแพรว
นี่เป็นผักแพรวนะครับนี่นี่เป็นผักแพรวโอ้ไฟดับแล้ว ว้า ดูไฟดิทำเลย นี่เป็นผักแพรวนะครับ
ไฟมันดันกัน
เออ ไปดูอะไร
ดันเหมือน
อันนี้ก็ลูกน้องนอนรออยู่นะครับ นี่ ไม่เป็นไปตามแผน เราจึงต้องใช้แผนสำรอง ไฟดับครับ แผนสำรองเราคือก่อไฟ ก่อเป็นไหมวะ นี่ครับ แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ใส่เนื้อครับ เดือดแล้วนะรอให้เนื้อกับหน่อไม้สุกสักนิดนึงก่อนนะครับ น้ำเพิ่งเดือด มาดูหมาฟันครับฟันฟัน ตั้งแต่มีปลอกคอนี่ชักกำเริบใหญ่แล้วดูครับนอนในบ้านแล้วไม่นอนแล้วข้างนอก ไอตัวแดงนี่ไม่มี ขาดอยู่ตัวนึงไม่มีปลอกคอ นี่ครับ นอนนอนนะ กระปูไว้นั่งกินข้าวไปนอนก่อนแล้ว เอ๊ะ นอนสบาย นี่ ใครจะเอาใครจะเอาอ้าวอ้าวอ้าวอร่อยอะสิจำได้ไหมวันก่อนกินไป เอา ไอ้ อีตัวนี้เป็นไรวะนอนจังเนี่ยฮะ มึงเป็นไร นอนร้องอยู่ฝันนะ วันนี้มาดูเขากินอะไรลูก เร็ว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 เด็กน้อย โอ้โอ้โอ้ โอ้แม่สาวน้อยมันยอดมาก เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเอาเอาดูไอ้ตัวนั้นไปนอนแล้ว กวนทำไมวะโอ้โหดูดูด้วยดูด้วยดูด้วย โอ้แม่สาวน้อยอย่าดุสิ อ่ะแบ่งครึ่งดีกว่านะ อย่าหักใครหักอ้าว อ้าวนี่อันหนึ่งอ้าวใครเอา ไป ไอ้นี่จะแกะกินนี่ถุงอะไร เดี๋ยวแกะให้เอา ไอ้อย่าแย่งนะเว้ย อ้าวใครจะเอาเองเอาไหม ชอบแล้วสิชอบแล้วสิเดี๋ยวแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งกันเอา เอา ที่วันก่อนให้ทำเป็นเมินนะ เอาตกลงเอาไหมเนี่ย เอาไอ้นู่น ไป ไปเคี้ยวเล่นพังๆ ไอ้นู่นนอนสงสัยหนาวนู่นนอนอยู่ อร่อยไหม ได้คนละอันไปละ ไอ้ตัวนู้นนอนอยู่ สงสัยไม่สบายหรือเปล่าวะนอนอยู่ นอนร้องงี้งี้งี้อยู่ ลูกหมูบุม ตัวนี้วันก่อนให้ทำเป็นเมินนะมึงนะ ทำเป็นเมินนะวันก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับว่ะ โอ้โห แล้วมึงเห่าใครวะ ตัวเต็มนอนอยู่นะ แกงหน่อไม้ใส่เศษเนื้อเศษนะครับใส่เนื้อ แล้วก็นี่ทอดหมู กินข้าวด้วยกันนะครับ ทอดหมูไฟแดงนี่กับข้าวโรงเลี้ยงนะครับ
กุ้งกุ้ง
แกงส้มกุ้ง
มีไข่ด้วยพี่เอา
เอาเลยเอาเลย
เอาพี่เอาแล้ว
หมอห้ามกินไข่ เอาชิมก่อน อืม ถ้ามีลูกโดดลูกโดดร้อยมันหนึ่งใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยนะ
เหงื่อแตกแล้ว
ตอนนี้มันมีแต่ลูกปลายครับไม่มีลูกโดด
ไปกี่เม็ดพี่
อืม ประมาณยี่สิบเมตรอะ
เดี๋ยวไปว่าสิยาไปเอาของทหารพระบ่กล้าไปเอา
อันนี้ผัก ผักแพรวนะครับใส่ผักแพรว
นี่เขาเป็นคุกเลย
อืม ตรงไหนตรงทางเขาอ่ะ
อะไรพี่ปืนลูกซองกัน ไม่พริก มันเปรี้ยวจังวะที่นี่
อีนั่นยังอยู่ป่ะกระเทยนะ กระเทยที่ขายเพกได้ก่อน
ขาวๆเนาะ
อืมมา
ไม่เห็นดิ
แต่ก่อนอยู่เพียกอ่ะ
เห็นแต่พ่อใหญ่เฒ่า
นะ
ผู้กองอ่ะผู้น้อยๆอยู่
อืม
น้อยขาว
ห้องห้อง แล้วห้องก็ไม่อยู่ ไม่อยู่ความห้องอยู่
ผู้น้อยๆขาวๆผู้กองเขา ยังของเขาไม่ได้อัน พวกอาหารเสริม
พันตีนะ
พันตี
อืม ใกล้เสร็จแล้วนะ
นี่หนุ่มๆอยู่ไหม
นั่นป่ะ
หนุ่มๆอยู่ดิ
มันคนใหม่อยู่เว้ย
หนุ่มๆอยู่ ไอ้ท้องเส้นทอยัง
อืม
ได้พี่นะ
เอาไปลอยทานพันกับตั้มบุพันเนี่ย หนึ่งของร้อยมันอยู่ในคนเองเห็นไหม เมื่อกี้คนมา
หลายอยู่ดิเป็น
เป็นหนึ่งของร้อย
เขาเฮ็ดอีหยังอีกบุ คล้ายๆว่าสิเป็น มันสักอย่าง
อืม
ประมาณหมองพี่เอกนะ เฮ็ดเป็นหม้องโต๊ะประชุม
แต่บ้านเป็นรังเป็นรังดีนะ
ครับ
ไหน
อ๋อมัน พื้นที่จำเป็น ของเขามันเป็นเรียบเลยนะ
อืม
ไอ้
หมูแอฟริกามันก็ดำๆหน่อยนะ <laughs> มันก็จะดำๆหน่อยนะ เพราะมันคือหมูแอฟริกา
ไปไปไป
เอ๊ะ รีบกินน้ำมือแล้วนะ ไฟดับ ยืนรอ อันนี้เคี้ยวอะไรวะแกบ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 อยู่ อยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ โอ้นั่นเข้ากับสีไม้เลยพี่โอ๊ตเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นเลยสีน้ำตาลเนาะ เครื่องบิน
นั่งหลับ
เห็นเลือดตาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่
แกงหน่อไม้นี่อร่อยนะ หาดอง ถ้าซื้อตามตลาดไม่น่ากินนะ กินนะ
อันนี้ทำเอง
เขาทำเหมือนไม่ให้เรากิน
อืม
พูดไม่ได้ที่เขาดองใส่ฟิล์ม เราไปซื้อ
อันนี้ไว้ทั้งไว้โดนทั้งแซ่บนะ ไว้เป็นปีทั้งแซ่บ
อยู่กับไหม
ถ้าไว้ถ้าไว้นานๆมันจะอร่อยเหรอ
อร่อย ยิ่งนานยิ่งอร่อย ว่าจะซุปไม่ได้ซุปที หรือว่ากินหมูบุม ฉันเป็นมะเร็งป่ะ
กินอยู่ บัว กินอยู่